เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับ วันนี้ <laughs> อย่าบัก <laughs> วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับใน bestevil นะครับรายการแห่งความชั่วร้ายนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ One Piece Legendary นะครับคุณผู้ชมนะก็แบบนี้วันนี้นะครับมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งมันไม่ได้มาวันนี้หรอกที่จริงมันมานานแล้ว แต่ผมเพิ่งได้มาอัดนะครับคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้ก็เข้ามาปุ๊บก็ไม่ได้แจ้งน้องๆอะไรหรอกก็มีน้องๆ เอฟ ซี แล้วที่เจอตาม เจอในเซิร์ฟเนี่ยเขาก็ทักเอานะครับ แล้วก็ตามเรามา <laughs> โดยไม่ได้นัดหมายนะครับ เดี๋ยวน้องๆก็จะมา พร้อมรีวิวกับผมด้วยนะครับปล่อยปล่อย <laughs> อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง โอเคครับคุณผู้ชมนะ อัปเดตใหม่ของแบบ Legendary นะครับ ก็ที่มีอัปเดตเข้ามาก็คือเกาะนั่นเองคุณผู้ชม เป็นเกาะใหม่นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น เขาเรียกอะไร เกาะพีระมิดคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นด้านหลังไหมด้านหลังนี่คือ Pyramid of Egypt นะครับ อาจจะไม่ได้ of Egypt Pyramid of Legendary นะครับ <laughs> นั่นแหละในนี้ก็พีมานะครับ แต่รู้สึกว่าจะ เอ เอฟ เค ไปแล้วนะครับ เข้าได้ไหมขอเข้าขอเข้า เข้าได้ดิ เอ้ย บิงไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย เปลี่ยนใหม่บิงไม่ได้แล้วเหรอวะกองน็อก <laughs> มันจะยืน เอ เอฟ เค โอเคผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเอ่อพีระมิดกันนะครับ ด้านในนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวขอบอกรายละเอียดอัปเดตอื่นๆอีกด้วยนะครับ ไม่ได้มาแค่เอ่อพีระมิดนะครับ ก็อัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือเรื่องของ อ่าเลือดนะครับ status ของเรานั่นเองนะไอเลือดเนี่ยเลือด สำหรับ map Legendary แล้วผมว่าเลือดมันเป็นอะไรที่สำคัญนะครับ อืมยิ่งเราเลือดมากเราก็จะยิ่งตายยากขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็จะเล่นได้สนุกขึ้นนะครับ แบบไปบวก พี วี พี กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็หนุกดีนะครับนะถ้ายิ่งมีเลือดเยอะก็จะอยู่ได้นานนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะมาอ่านรายละเอียดให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะที่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือ เลือดของเราเนี่ยคุณผู้ชม โดยปกติแล้วเนี่ย เราต้องมีค่า defense ใช่ไหมค่า status เนี่ยเนี่ย defense เนี่ยเราจะต้องมีค่า defense ที่เยอะนะครับ ถึงจะได้เลือดเยอะนั่นก็คือตันตอนแรกน่าจะ หนึ่งหมื่น นะครับนะถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะนะหนึ่งหมื่นใช่เต็มห้าร้อยนะครับได้เลือดประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับนะ แล้วต่อจากนี้นะครับ คุณผู้ชมจะไม่ได้แค่จาก defense อีกแล้วนะครับ คุณจะได้จากค่า melee ด้วยเออได้จากค่า melee แล้วก็ค่าฮาคิด้วยนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อก ผมจะอธิบายให้ฟัง อ่ะ คุณผู้ชมสมมุติว่า คุณผู้ชมอ่ามีเขาเรียกอะไรวะค่า melee ค่า defense แล้วก็ค่าฮาคินะครับ จนเต็มนะครับ ทั้งสามค่าคุณผู้ชมก็จะเลือด สองหมื่น นะครับ อันนั้นคือค่าตัน สำหรับการอัปเดตล่าสุดนะครับ เลือดตัน สองหมื่น นะครับนะ ตอนนี้นะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับ ถามว่าหนึ่งเลเวลเราจะเพิ่มเลือดไปเท่าไหร่ล่ะ มาดูที่ค่า melee ก่อนเลยครับ ค่า melee นะครับ มันก็จะเพิ่มไป สามจุดแปด หน่วยนะครับ ต่อเลเวล อ่าลองคูณไปดูว่าของคุณมี melee เท่าไหร่นะครับ ก็คูณ สามจุดแปด ไปนะครับ เออ นั่นแหละคูณ สามจุดแปด เอ้ยอย่าดึงดิ <laughs> น้องๆ อย่าเกลืออย่าเกียนอย่าเกียนอย่าดึง อย่าดึง โอ้โหมันเป็นอะไรกันเนี่ยพวกนี้ดึงคูสามพลังเลยเดี๋ยวคุณดูดหลุมดำฆ่าทำลายล้างเผ่าพันธุ์เลยเดี๋ยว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  เออ นี่ นี่กันแม่งเลย จะทำอะไรจะทำอะไรไม่ให้เข้าแล้วทีนี้ <laughs> แล้วคุณผู้ชมก็ค่า melee นะครับหนึ่งเลเวลคุณผู้ชมจะได้ไป สามจุดแปด หน่วย ส่วนค่า defense นะครับ คุณจะเพิ่มไป อ่าสิบหก หน่วยนะครับต่อเลเวลคุณมี defense เท่าไหร่ก็คูณ สิบหก ไปนะครับส่วนค่า ฮาคินะครับอันนี้จะเป็นอะไรที่เยอะที่สุดนะครับเยอะกว่า defense อีกนะครับค่าฮาคิหนึ่งเลเวลคุณจะได้ไป ยี่สิบ หน่วยนะครับ เอช พี นะ หน่วยนี้ก็คือ เอช พี นะครับนะลองไปคูณดูนะครับอันนี้ผมไม่มีฮาคิเลยไงมันก็เลยไม่ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับแต่รู้สึกว่าพอตันหมดแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น สองหมื่น นะครับเลือดคุณจะตัน สองหมื่น นะครับนะ โอเคอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใหญ่กันดีกว่ามา อ่ะ บอกไว้เลยว่าในพีระมิดนี้นะครับจะเป็นเขาวงกตนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชั้นมั้งหกหรือเจ็ดแปดชั้นนี่แหละ ผมไม่ได้นับนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับจะปิดทำไมเนี่ย <laughs> นะคุณผู้ชมโอเคไปดูที่ชั้นแรกกันก่อนเลยครับ แต่ว่าวิธีการขึ้นไปชั้นบนสุดเนี่ย มันมีวิธีอยู่หลายวิธีคุณผู้ชมนั่นก็คือวิธีเดินไปธรรมดาหาทางเข้าให้ได้แล้วก็อีกวิธีนึงก็คือวิธีการบั๊กขึ้นไปนั่นเอง <laughs> วิธีการบั๊กขึ้นไปเนี่ยก็เดี๋ยวผมบอก นะหลังจากที่ผมเดินหาไปพอสมควรแล้วถ้าเกิดหาไม่เจอก็นะจะเฉลยให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินหาก่อนเลยนะครับมาดูซิว่าเราจะเจอกันหรือเปล่า อ่ะเดินต่อไปครับเหมือนว่าจะหลงอ่ะไอ้ส่วนที่เป็นหินตรงเนี้ยคุณผู้ชมมันจะเป็นกล่องให้เก็บแต่รู้สึกว่ามีคนเก็บไปแล้วนะครับให้เราเก็บกล่องนะครับ ข้างบนสุดก็มีกล่องเหมือนกันครับและตรงนี้ก็น่าจะเป็นกล่องนะถ้าผมเดานะ แต่มันอยู่ด้านล่างไง ตอนแรกคิดว่าเป็นทรายดูดนะครับคิดว่าจะมีลงไปดันใต้พิภพหรือเปล่า เดาเอานะครับมโนเอา ที่จริงมันไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นที่ตั้งกล่องสมบัติมากกว่า กล่องสมบัติเนี่ยก็จะได้ตังอะไรอย่างงี้ครับผมไม่มีผลปีศาจแลหรอกในเนี้ย มีแค่แบบตังเล็กๆน้อยๆนะครับใครอยากจะฟาร์ม ตังจากพีระมิดก็สามารถมากันได้นะครับแต่คิดว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก อืม ไปตีเพื่อนเรายังง่ายกว่า <laughs> นี่ไงเห็นไหมเจอกล่องแล้วครับเก็บครับปึ๊บได้กี่บาท ไม่บอกครับผมน่าจะบอกแต่ว่ามันขึ้นไปบนหัวผมนะครับ ไม่ได้สังเกตเหมือนกันว่าได้กี่บาทนะครับ อ่ะเจอทางตันครับ บางทีทางตันก่อนไม่ใช่ทางตันนะครับมันเป็นภาพลวงตานะคุณผู้ชมนะ เนี่ยบางทีแบบเป็นกำแพงอะไรแบบเนี้ยมันก็สามารถเข้าไปได้นะคุณผู้ชมต้องแบบไถข้าง <laughs> ไถไปไถไปนะครับเผื่อมันเข้าได้ไงเอ้ากลับมาทางออกมาวะเนี่ยนี่ไงคุณผู้ชม <laughs> ความเป็นเขาวงกตมันอยู่ตรงนี้ไง อันนี้ผมเดินใหม่นะครับ ผมว่ามัน ต้องมีทางที่ไม่ใช่ทางนี้ดิ เมื่อกี้ผมเดินไปทางนี้ใช่ไหมผมจะเปลี่ยนบ้างครับ อืม เข้าในกำแพงได้ไหมยังไม่ได้นะครับ อ่า ผมจะลองงมไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอนะ นี่ครับคุณผู้ชมเราเจอทางขึ้นชั้นสองเลยนะ โอเคครับ มา ผ่านไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ เราจะหาทางขึ้นชั้นสามกันครับ ไอ้กำแพงเนี่ยก็พยายามเดินดูนะครับ มันจะ เขาเรียกอะไร มันจะเป็น ทางที่มันทะลุอ่ะ มันจะเป็นแค่ภาพลวงตานะ แต่จริงๆแล้วมันโปร่งใสนะครับ เราสามารถเข้าไปได้ แต่ไอ้นี่ทางตันนี่หว่า เฮ้ย ขึ้นได้ไหมตรงเนี้ย ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องลองดูครับ ลองดู ก็อาจจะมึนนิดนึงนะ ใครไม่ชินกับเขาวงกตนะครับ อันนี้ทางตันเข้าได้ไหม ไม่ได้ครับ รู้สึกว่าทางนี้เราจะไม่เคยมา เอ้า ไม่ใช่ <laughs> เราเลี้ยวคนละทางแล้วครับ นี่ครับ เรามาทางด้านหลังกันบ้าง หลังจากบันไดนะครับ เมื่อกี้เราขึ้นบันไดมาใช่ไหม อืม ผมว่ามันต้องมีทางไป บันไดหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ งมต่อไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอนะ เออ แต่วิธีที่ง่ายกว่านี้เดี๋ยวบอกนะครับ เดี๋ยวบอกใจเย็น นี่ใครขี้เกียจเดินก็ บิงได้นะครับ บิงได้ ทางเข้าหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะเจอแล้วอีกนิดเดียวเองอะ จะเจอแล้ว ใกล้แล้วแหละ นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า เฮ้ย เข้าเหมือนเหมือนจะเข้าได้ ไม่ใช่ <laughs> คิดไปเอง นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับคุณผู้ชม เอ๊ะ ทางไหนวะ เริ่มหลงแล้วครับตอนนี้ <laughs> หลงจริงแล้วนะครับเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ หลงจริงๆนะครับเนี่ย นี่ไงที่เขาได้ชื่อว่าเขาวงกต เอ๊ะ ไปทางไหนวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่า ฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าว่าจะไม่มีนะครับ เหมือนกลับมาทางเดิมจริงๆครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเป็นว่าผมจะออกไปด้านนอกก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราหาทางลงนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยวิธีเข้าอีกวิธี วิธีขึ้นไปด่านต่อไปอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีการใช้บั๊กนั่นเอง ไอ้บั๊กเนี่ยเราไม่ได้ทำผิดกฎเกมแต่อย่างใดนะ เพียงแค่ว่ามันเป็น มันเป็นจุดอ่อนของเกมอ่ะ เออ แล้ว คนมันหาเจอ เออ แล้วคนก็ได้ใช้ คนก็เอามาใช้เท่านั้นเอง มันไม่ผิดหรอก ต้องไปโทษผู้พัฒนานะครับ ที่เราหาบั๊กนี้เจอ เอ๊ะ เฮ้ย เหมือนมีน้องใช้พลังผลทุเรียนนะครับ ชิบหายแล้วทางลงกูยังหาไม่เจอเลยคุณผู้ชม <laughs> ช่วยมาด้วย เฮ้ย แสง แสงมาแสงอาทิตย์ เราจะตามแสงอาทิตย์ไปครับ ผมเชื่อว่าแสงอาทิตย์มันจะนำเราไปนะครับ มันจะนำเราไปยังฝั่งฝัน ฝันที่เราได้หา ฝันที่เราต้องการ อยู่ตรงไหน เอ้ยเหมือนมีน้องกำลังบิงอยู่ข้างบนนะครับ เอ้ยหลงไหมเนี่ย โอเคครับผมจะออกไปแล้วกันวิธีออกแบบง่ายๆเลยก็ <laughs> นี่ครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวรูปแบบการบั๊กที่ผมจะสอนต่อจากนี้ก็ เหมือนกันเลยครับเหมือนกับการที่ผมออกมาเมื่อกี้เลยนะ <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมผลฟีนิกซ์มันก็พยายามจะบั๊กนะครับไอ้นั้นพลังของผมเหรอวะเออว่ะลืมปิด โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากด้านในนะครับนะ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปแล้วหาบันไดไม่เจอเหมือนผมนะครับก็เข้ามาทางนี้ใหม่ครับเข้ามาเลยครับจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปบนท้องไอ้บนกำแพงครับแล้วก็กด ปึ๊บเห็นไหมอันนี้มันก็ขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับแบบงงๆนะเห็นไหมประตูไม่มี แล้วก็กดไปอีกครับปึ๊บชั้นสามครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นสามแล้วนะก็พยายามเข้าไปให้ลึกๆหน่อยนะมันจะได้ไม่ติดบั๊กข้างนอกนะครับ ไปต่อครับนี่ครับชั้นสี่นะครับเป็นไง ชั้นสี่แล้วไม่ธรรมดาเห็นไหม อืมลองหาดูก็ได้ ลองหาดูก็ได้นะครับว่าทางเข้า คือเราอยู่ชั้นสี่แล้วลองหาดูนะครับว่าบันได ชั้นสี่ไปชั้นห้ามันจะไปยังไงนะครับ อืม หายากว่ะคุณผู้ชมขี้เกียจหาแล้วไป <laughs> ไปชั้นห้าเลยดีกว่านี่คุณผู้ชมเห็นไหมมันถ้าเกิดบั๊กไม่ ถ้าเกิดบิงไม่ดีมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับมันจะ มันจะอยู่ข้างนอกจบแล้ว <laughs> คุณจะเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย คุณผู้ชมเราต้องไปเริ่มกันใหม่ครับ จากจุดเริ่มต้นของเราเลยครับ อ่ะ พยายามอย่าเดินให้มันเลย แบบนี้คือคือคุณผู้ชมเดินเข้าไปให้มันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดประมาณเจ็ดบล็อกแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคประมาณนี้แล้วเราก็บิงแบบนี้ครับขึ้นไปรัวๆเลยครับ นี่ครับไอ้ชั้นไหนแล้วชั้นสามใช่ไหมชั้นสี่ปั๊บ ชั้นเอออย่าอย่าบักออกมา ออกออกแล้วยังเนี่ยเหมือนจะออก เหมือนจะออกนอกเขตแล้วนะ <laughs> เข้าไปไหมอย่าออกมาเออเรียบร้อย <laughs> ผมบักไม่ดีครับผมขอโทษ <laughs> เอาไป ที่จริงมันง่ายมากนะครับมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น อ่ะ เมื่อกี้เราอาจจะไปไกลเกินตรงนี้ก็ได้มา ปั๊บครับปั๊บ สามไปนะ สี่ห้า ยังอยู่ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ใช่ไหม เข้าไปดีอย่าออกมา อย่าติดบั๊กอ้า เฮ้ยผมทำก่อนแล้วนี่มันง่ายมากเอาใหม่ เข้าไปข้างในครับดีแล้วครับประมาณตรงนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ ยังอยู่ยังโอ้ติดยังติดอยู่ในนี้วะ เข้าไปดิ อย่าออกมาเข้าไป <laughs> หัวร้อน หัวร้อนจริงๆเข้าไปไอ้สุดๆเลยดีกว่ามาตรงนี้มาอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละมาสามแล้วใช่ไหมสี่อ่าขึ้นมาแล้วครับผู้ชมครับตอนนี้ผม นี่ครับเจอบันไดทางขึ้นโอ้โหไม่รู้เอา อะไรวะกูงง <laughs> อุตส่าห์ดีใจว่าเจอบันไดทางขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วลง คืออะไรต้องการอะไรจากกู ขึ้นไปอีกครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นชั้นบนสุดแล้วนะครับ วิธีการบั๊กในที่สุดแล้วก็บั๊กขึ้นมาจนสำเร็จครับ ที่เห็นว่าเมื่อกี้ผมบั๊กพลาดบ่อยๆใช่ไหมเพราะว่าคุณผู้ชมดูดิ ห้องสุดท้ายมันเล็กแค่นี้เองอะ แล้วมีโอกาสเยอะมากที่คุณจะบิงบิงมาแล้วมันไป ไปออกด้านนอกอะเออเพราะว่าตรงนี้มันไม่กี่บล็อกเองนะครับ ดูดิ ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดคูณเจ็ดได้อะเออ คุณจะบิงไม่ไม่ตรงก็ไม่แปลกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่วางกล่องสมบัตินะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะ เออ มาฟาร์มเงินกันได้สำหรับผู้เล่นใหม่นะ แนะนำให้ลองมาอ่าสำรวจพีระมิดกันดูนะครับ อันนี้น้องๆก็มายืนรอผมกัน <laughs> มาบิดพื้นโชว์ ผลฟินิกซ์มันปีกมันเห็นปีกฟินิกซ์ฟินิกซ์จะบักเข้ามาแบบนั้นได้นะครับ เห็นไหมไม่ต้อง บิงอะไรยุ่งยากแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปชั้นด้านล่างให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันจะออกไปได้ไง <laughs> เห็นไหมเราทะลุกำแพงออกมาครับเออ อันนี้ก็อย่างที่ผมพยายามจะเดินชนกำแพงให้คุณผู้ชมเห็นไง ว่ามันบั๊กแบบนี้นะครับ มันจะมีบางจุดอะ ของแต่ละชั้นนะครับ ที่เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เพราะว่ามัน ยังไงอะมันจะไอเนี้ย <laughs> มันจะหลอกหลอกภาพหลอกลวงตาเราอะครับ เหมือนว่าเป็นกำแพงแต่จริงๆไม่ใช่นะครับโปร่งใสนะครับเห็นไหมเนี่ย เดินทะลุได้เหมือนกับแฮร์รี่พอตเตอร์คุณผู้ชม ฉันกำลังจะวิ่งเข้าไปในประตู อะไรนะ จะวิ่งเข้าไปในโลกของ เวทมนต์อ่ะคุณผู้ชม บุ๊บอ่าแล้วก็ไปขึ้นรถไฟเวทมนต์นะครับ เออแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มาวะนะ <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวก็ เออหมดแล้ว ในดันก็มีแค่กล่องสมบัติเนี่ยเอาไว้ฟาร์มเงินไม่มีผลปีศาจ ขอย้ำนะว่าไม่มีผลปีศาจนะ วิธีการออกก็แบบนี้ได้เลย <laughs> หัวติด ครับแบบนี้ได้เลยนะครับเห็นไหม เล็กนิดเดียวเองนะ คุณผู้ชมก็ลองมาท่องเที่ยวกันได้นะอันนี้ก็เป็นรีวิวการอัปเดตใหม่ของ map Legendary นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้นะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมชอบผมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นผู้ชมใหม่นะครับ ก็ฝากผลงานกันด้วยนะ ฝากกดติดตามพี่ด้วยนะ เออ ก็จะเล่นเกม Roblox อะไรพวกนี้ One Piece map อื่นก็อาจจะเล่นนะครับ เดี๋ยว ขอเวลาว่างก่อน <laughs> เดี๋ยวจะอัดลงคลิปไปเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ บาย น้องๆก็ออกมากันง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับ ผมจะทำการสังหารหมู่นะครับ มาดีครับ ก็มาดีครับ <laughs> โยนไปครับ ลงทะเลไป ไม่ลงเหรอ โอ้เสียดายแบบไม่ลง มานี่มา มานี่มา ไม่ว่าใครหน้าไหนนะครับ ผมจะดูดมาให้หมดเลยครับ เพราะผมเป็นสายดูดนะครับ ดูหน้าแล้วก่อน ผมเป็นหนวดดำนะครับ เออ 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 ดูดเข้ามานะครับ โอเคไปแล้ว <laughs> ลงสู่ทะเล เออ